สวัสดีครับอาจารย์ก้อนคำลำโขงนะครับสำหรับงานบุญในวันนี้พระสีวลีนะครับเป็นโครงการบุญที่ถือได้ว่าเป็นมหาบุญมากๆใครที่ได้ร่วมอนุโมทนาได้ร่วมบุญก็ถือว่าเป็นมหาบุญ โครงการพระสีวลีนี้สร้างทั่วประเทศไทยเลยนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์วันนี้อาจารย์ได้มาร่วมสร้างมาร่วมเป็นเจ้าภาพสามองค์นะครับถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลดังนั้นใครที่อยากจะร่วมบุญอยากจะร่วมสร้างองค์พระสีวลีซึ่งเป็นพระอัครสาวกที่ได้ชื่อว่ามีลาภมากเอตทัคคะทางโชคลาภวาสนาใครได้ร่วมสร้างหรือแม้แต่ได้กราบสักการะบูชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลดังนั้นในวันนี้วันดีวันที่ได้มาสร้างบุญวันที่ได้มาถวายองค์พระสีวลีเพื่อที่จะประดิษฐานทั่วไทยนะครับตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบกว่าองค์แล้วดังนั้นใครที่อยากร่วมสร้างร่วมบุญติดต่อมาที่ยังมูลนิธิสร้างพระสีวลีทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้เป็นมหาบุญมหากุศลที่อาจารย์ได้มาร่วมก็ถือว่าสาธุบุญครับสาธุบุญสาธุบุญณชาลิติครับสาธุครับ
กดติดตามเรื่องราวดีๆได้แล้วที่ YouTube หรือ Facebook Fanpage มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ